สวัสดียามเช้าค่ะ จากฝั่งอเมริกา พาชมผักบุ้งเนาะค่ะ ฝนตกใส่กำลังงามเลย ใบโหระพา นางรักปีนี้ออกไม่ทันเลยค่ะ เห็ดออกเร็ว แกงเห็ดเกือบทุกวัน ถั่วฝักยาว ยังไม่ออก ยังไม่ออกฝักค่ะ พริก พริกกำลังงามกำลังออกดอก มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ กำลังเป็นลูกเลยค่ะ ใบกระเพราค่ะ โดนฝนตกใส่โอ้ใบอย่างงามเลยเนาะค่ะ ใบกระเพรา ผักกระเฉดเนาะค่ะ อันนี้มะเขือพวง มะเขือพวงก็ยังไม่เป็นลูกค่ะ ผักชะอมค่ะ อันนี้ก็มะเขือพวง มันตอนตอนหน้าหนาวมันตาย พอพออากาศร้อนมันก็โผล่มาใหม่เนาะค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มะกรูดก็ตอนหน้าหนาวตาย ปีมตัดกิ่งออก พอหน้าร้อนมันก็โผล่มาอีก ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกนี่ บางเนี่ยไม่ได้ปลูกเนาะค่ะ เกิดเองเลย เม็ดมันร่วงมันก็เกิดเอง มะละกอค่ะ มะละกอ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว พอหน้าหนาวมันตายเนาะค่ะ ต้นมัน เอ่อ เปื่อยเหี่ยวเนาะค่ะ บีมเลยตัด ตัดให้มันสั้นๆแล้วมันก็มันงอกมาอีกเนาะค่ะ ไม่รู้จะเป็นลูกไหมมะละกอ อันนี้มะระค่ะ มะระ อันนี้บวบ อันนี้บวบ อันนี้มะระ ข้าวโพดเนาะค่ะ ข้าวโพดสีม่วง กำลังงามเลยค่ะ เมลอนนะคะ อันนี้ รอดูจะได้กินลูกไหม อันนี้บวบเนาะค่ะ บวบก็กำลังงามเลยค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกรุ่นสองค่ะ มาดู ดูลูกพลับเนาะค่ะ ปีนี้ติดหลายลูกอยู่ ปีที่แล้วติดแค่สองลูกเนาะค่ะ อันนี้ปลูกปีที่สองค่ะ ซื้อกิ่งมากิ่งตอนมาปลูกค่ะ มีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบลูกเนาะค่ะ ประมาณสิบลูก มันติดเยอะอยู่เนาะค่ะ แต่มันร่วงหมด สิบลูกประมาณสิบสิบเอ็ดลูกนะคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้มะเดื่อค่ะมะเดื่อ มะเดื่อก็ มะเดื่อก็กำลังกำลังออกลูกเต็มเลยเนาะค่ะ มะเดื่อมีสองต้นเนาะค่ะ คัพเค้กโน คัพเค้ก กัดทุกอย่างเลยเนาะค่ะ ดูกัดต้นมะเดื่อ จนจนกิ่งตายเลยเนาะค่ะ ครับฝีมือคัพเค้กเอง กล้วยเนาะค่ะ กล้วยก็กำลังงามโดนฝน ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ นี่หัวข่าเนาะค่ะ หัวข่าหน้าหนาวมันก็ตายแล้วค่ะ พอช่วงนี้หน้าร้อนมันก็โผล่มาอีกใบชะพูเหมือนกันค่ะ พี่คนไทยก็ให้มาบีมเอามาปลูก ปีที่แล้วอย่างงาม เพราะหน้าหนาวมันตาย บีมว่าแต่มันจะไม่เกิดเนาะค่ะ มันเกิดมาใหม่แล้วหน้าร้อนมาแล้ว กล้วยคง กล้วยคงจะมีเปอร์เซ็นต์ได้กินลูกยากพอ พออากาศ พอมันเริ่มออกจะออกปลีออกลูกมันก็หนาวนะคะ มันก็ ไม่ทัน เอาจะปลูกไว้กินใบใช้ใบเนาะค่ะ ปลูกไว้เอาใบห่อ ห่อข้าวต้มห่อหมกเนาะค่ะ ใบที่นี่เขาก็ขายแพงนะคะ ใบใบกล้วยค่ะ คัพเค้ก คัพเค้กคัพเค้กเจ๊บายบาย บายบาย